วิธีการใช้งานฉบับเต็ม เครื่องชงชา กาแฟอัตโนมัติ น้องใช้งานง่าย รสชาติเข้มข้น ได้กลิ่นหอม ชากาแฟแบบเต็มๆ เฮียตั้งใจทำรีวิวแบบละเอียดไปให้ป่ะไปดูกัน วิธีการใช้เครื่องเริ่มต้น เปิดสวิตช์ที่ด้านล่างทางซ้าย วิธีต่อน้ำน้องสะดวกมาก เป็นระบบต่อน้ำตรงแบบถังจุ่ม สายน้ำด้านหลังจะมี สอง สาย Water in คือสายน้ำดี จะเป็นสายสีขาว Water Drain out สายสีแดง คือสายน้ำทิ้งเพื่อคลายแรงดัน ระบบน้ำติดตั้งง่าย เฮียวางถังน้ำไว้ใต้เคาน์เตอร์แบบนี้ การใช้งานเครื่องน้องง่ายมาก มีอุปกรณ์อย่างเดียวคือด้ามชง การใช้ใส่ด้ามชง กดล็อกด้าม กดปุ่มสกัดเป็นอันเสร็จง่ายมาก ตัวเครื่องชงสามารถตั้งรูปแบบการสกัดได้ถึง หก แบบ โดยสามารถใช้ชงทั้งชาและกาแฟได้ น้องมีหม้อต้มแยกสำหรับ steam ฟองนม ทำเมนูชาร้อนกาแฟร้อนได้สบาย ปั๊ม steam แรงตีฟองนมขึ้นง่าย ขั้นตอนการตั้งค่าก็ง่ายมาก กดที่ขีด สาม ขีดด้านมุมซ้าย แถวแรกจะเป็นการตั้งค่าแรงดันจากปั๊ม ตั้งค่าได้ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดหนึ่ง โดยหลักการทำงานจะต่างจากเครื่องชงกาแฟทั่วไป โดยเครื่องนี้จะใช้แรงดันต่ำในการสกัด เพราะเคล็ดลับสำคัญคือการแช่ ปั๊มจะฉีดน้ำและหมุนวน ชากาแฟในด้ามชง จากนั้นด้ามชงจะรีดและสกัด crema ออกมา ข้อดีของเครื่องรุ่นนี้ คือสกัดชากาแฟได้เข้มข้นแบบง่ายมาก ไม่ต้องรอบ่มชา แช่ชาข้ามคืน character ใบชา ความหอมจะชัด ข้อเสียก็มีนะ ถ้าใส่ใบชาไม่ชั่ง หรือใส่มากเกินไป หรือใช้ใบชาเกรดไม่ดี ด้วยการสกัดที่มากทำให้ชารสชาติฝาด กาแฟก็เช่นกัน โดยปริมาณที่เหมาะสมของใบชาอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรัม ส่วนกาแฟ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรัมนะ ต่อไปการตั้งค่าโปรไฟล์ เข้าที่ตั้งค่าเพิ่มเติม ใส่รหัส ข้อดีคือป้องกันพนักงานแก้สูตรเอง หรือขโมยสูตรที่ร้านไปขายต่อ ตัวอย่างตั้งโปรไฟล์สูตรที่ หนึ่ง สังเกตแถวแรกคือการตั้งระยะเวลาในการบ่มชา ครั้งที่ หนึ่ง ตั้งได้ตามต้องการ เฮียตั้งไว้ที่ ห้า วิ แถวที่ สอง ปริมาณน้ำที่ปล่อย สามารถตั้งค่าได้ เฮียตั้งไว้ที่ สี่สิบ มิลลิลิตร แถวที่ สาม ถัดไป ช่วงที่ หนึ่ง ตั้งปริมาณน้ำที่ต้องการปล่อย ตัวอย่างเฮียตั้ง แปดสิบ มิลลิลิตร ในช่วงที่ หนึ่ง แล้วให้พักบ่มชา ห้า วินาที ช่วงที่ สอง ตั้งปล่อยน้ำ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วพักบ่มชา ห้า วิ สายชาต้องถูกใจสิ่งนี้ สามารถตั้งค่าการปล่อยน้ำได้ถึง หก ช่วง แต่เอาจริงๆ จากที่เฮียใช้ ปริมาณน้ำจะไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับใบชาที่ใช้ด้วย ถ้าใบชาแห้งมากก็ดูดน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเพื่อคุมคุณภาพ แนะนำใช้ตาชั่งในการวัดปริมาณน้ำ จุดถัดไปคือถ้าเราใส่ด้ามชงแบบไม่กดสกัด ด้วยความที่ด้ามเป็นระบบแรงดัน เวลายกตัวล็อกด้ามชงขึ้น จะรู้สึกแน่นคือปกติ แต่ถ้าเราสกัดชาหรือกาแฟ ตอนสกัดจริง แรงดันออกหมด ก็จะยกด้ามชงออกได้โดยง่าย คราวนี้ก็มาชงชากัน ปริมาณใบชาที่ใช้ สิบสี่ กรัม อยู่ประมาณนี้ ตักใบชาเสร็จใส่ด้ามชง กดล็อก กดสกัดตามโปรไฟล์ที่ตั้งไว้ ช่วงเริ่มต้นเฮียตั้งพรมน้ำ สี่สิบ แล้วพักบ่มชา ห้า วิ เมื่อครบเครื่องจะสกัดต่อ แปดสิบ มิลลิลิตร ตามโปรไฟล์ที่ตั้ง ตรงนี้ต้องแอบสังเกตนิดนึง เพราะใบชาแต่ละตัวจะดูดน้ำไม่เท่ากัน อาจต้องปรับเพิ่มหรือลดตามใบชา จากตัวอย่างได้น้ำมาประมาณ แปดสิบสาม จากนั้นเครื่องจะพัก ห้า วิตามที่ตั้งไว้ แล้วก็สกัดต่อตามช่วงต่อไป แก้วนี้เป็นสูตร ยี่สิบ ออนซ์ ใช้น้ำชา หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อใกล้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮียจะกดหยุด เรียบร้อย ได้ใบชาหอมๆ crema สวยๆ character ชาใต้ชัดมาก ปรุงตามสูตร แก้วนี้ลูกค้าไม่อยากใช้ครีมเทียม ปรับเป็นนมข้นหวาน สี่สิบห้า ข้นจืด สามสิบ นมสด ยี่สิบ แต่ถ้าชอบหวานมาก เพิ่มน้ำเชื่อมอีกก็ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องสูตร ซื้อเครื่องนี้เขามีแถมสูตรให้ พร้อมตั้งค่าสอนสกัดที่หน้าร้านเลย เฮียตั้งเครื่องไว้ให้ที่สาขาศรีนครินทร์ร้านเฮีย Number สามสิบหก สาขา สี่ พิกัดกทม แวะมาดูเครื่องก่อนได้เลย